มาสมปรารถนานะ ให้สมปรารถนาผมความตั้งใจที่จะขันอาสา ขันอาสามาช่วย มาช่วยแบ่งเบาความทุกข์ของชาวบ้าน ก็ขอให้ได้ มีความนิยมชมชอบนิยมสมพร เทวดาฟ้าดินย่าโมมองเห็นสิ่งดีๆ ให้คน มากาเอา
สจ.สมบัติกาญจนวัฒนา รองเลขาธิการพรรค ชาติพัฒนากล้าอดีตประธานอบจ.นครราชสีมา เดินทางมาร่วมฟัง เทศมหาชาติวัดสว่างบูรพารามตำบลมะเกลือเก่าอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา ผู้ใหญ่กิติพงษ์พินโย ให้การต้อนรับนะครับท่านก็พบปะพี่น้องชาวบ้านมะเกลือเก่านะครับที่เคารพนับถืออย่างคุ้นเคยนะครับเป็นกันเองนะครับ ก็ถือว่าเป็น นักการเมืองขวัญใจของชาวบ้านนะครับติดดินนะครับเข้าถึงง่ายนะครับ เป็นกันเองกับพี่น้องประชาชนนะครับ ท่านสจ.สมบัติกาญจนวัฒนานะครับ วันนี้ก็ กราบพ่อแม่พี่น้องนะครับคุณยายคุณตานะครับที่เคารพนะครับ มาร่วมฟัง เทศมหาชาติกับคุณยายคุณตานะครับที่วัดสว่างบูรพารามตำบลมะเกลือเก่าอำเภอสูงเนินจังหวัด นครราชสีมาครับ
จำไม่น่ะจำซื้อก็ได้ ฉันถาม
แต่เดิมที่พระพระธรรมขันธ์เพิ่นบอกไว้ยากอยู่ยาก จากผู้ลาลงนั้นกระดังก่อยลงเป็นยางโมลาในลงเดินกำเกีย กำเกียวไปนา มาที่พระเรื่องกันที่หาไป เดี๋ยวนี้เด้อจังว่าพระผู้ให้ที่มานั่งตึงสามารถเลย บางทีประมาณจะเทีย บางทีเทียอีเมีย ว่าต้องมีลูกเรียบร้อยแล้วตั้ง
สจ.สมบัตินะครับมากราบพระเดชพระคุณท่านพระครูศิริพัฒน์ประยุทธ์รองเจ้าคณะอำเภอสูงเนินเจ้าวัดวัดสว่างบูรพารามนะครับมาขอพรนะครับแล้วก็มาเยี่ยมถามอาการนะครับที่ท่าน อาพาธนะครับวันนี้ท่านใจดีนะครับ นำส้มมงคลมาให้ท่านสมบัตินะครับแล้วก็ทีมงานนะครับ ท่านสจ.สมบัติกาญจนวัฒนานะครับก็มีโอกาสเข้ามากราบ หลวงปู่นะครับพระครูสิริพัฒน์ประยุทธ์นะครับ เพื่อถามไถ่อาการนะครับที่ท่านอาพาธนะครับ ร่วมกับผู้ใหญ่กิติพงษ์พิญโยและคุณพ่อ ประธานอสมบ้านมะเกลือเก่านะครับแล้วก็ทีมงานของท่านสจ.สมบัตินะครับหลวงปู่ก็เล่าถึงอาการอาพาธนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็เล่าเรื่องราวต่างๆ สอนหลักธรรมในการเป็น นักการเมืองนะครับต้อง เข้าถึงง่ายเข้าใจประชาชนนะครับถ้าได้เป็น ดังที่หวังนะครับวันนี้พระครูโสภิตยานประยุทธ์เจ้าคณะตำบลสูงเนินเจ้าวัดวัดป่าสูงเนินอาจารย์ต้นวัดโบสถ์เลขา พระครูสิรินะครับหรือว่าหลวงปู่พระครูสมบูรณ์ของเราเนี่ยนะครับ ก็มาร่วมฟัง เทศน์มหาชาติวันนี้ก็มากราบลานะครับก็สนทนาธรรมกับ พระเดชพระคุณท่านนะครับมีสจสมบัตินะครับ สุดท้ายนะครับหลวงปู่ก็จะอวยพรนะครับให้สจสมบัตินะครับที่ที่อาสามารับใช้ประชาชนให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลใจให้คนเห็นนะครับที่ทำความดีมานะครับอย่างเช่นคุณย่าโมและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต่างๆนะครับอย่างเช่นหลวงพ่อแก้วคำน้อยนะครับก็แนะนำให้ไปกราบนะครับขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำ
อาสมปรารถนานะ
วัดมะเกลือเก่า
ให้สมปรารถนาผมความตั้งใจที่จะผันอาสา ผันอาสามาช่วย มาช่วยแบ่งเบาความทุกข์ของชาวบ้าน ก็ขอให้ได้ มีคนนิยมชมชอบนิยมสมพร เทวดาพระดินย่าโมมองเห็นสิ่งดีๆ ให้คน มากาเอา
สจสมบัติกาญจนวัฒนานะครับ ก็มากราบขอพรหลวงพ่อแก้วคำน้อยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่ วัด สว่างบูรพารามหรือกุดหงส์ตำบลมะเกลือเก่าอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาซึ่งอายุ หลายร้อยปีนะครับซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวมะเกลือเก่าชาวสูงเนินให้ความนับถือนะครับกราบขอพร
ว่าพอพักเมื่อการที่ขอดูหาบวาไหนจะมาฆ่าสายใจในมาที่สีฟ้าและพญาว่าโอ้ยเขาก็รู้ไปแล้วว่าพระองค์จะท่าไหนถูกที่จังไหนที่น้องมองแต่ผู้นี้หรือตาท่าบอลเนี่ยที่แม่เกี่ยวกับตัว ทำให้ว่าทำให้มันที่ผลว่าท่านใดนะพระองค์หรอพระเวสสันดรก็บอกว่าเออทำให้รอบไปหาบอแล้วไหน ทำให้ท่านไหนแล้วจะเอาของแก้วเข้าไปในนครที่พี่บิดาไทยได้เอา เอาสิว่าเรื่องทหารได้หลายอยู่ว่าจะเป็นคนได้หาว่าผู้ขาเราลูกทั้งหลายเป็นสิ่งจองจำพัฒนาการโชคกับเสียแม่กสิดา หากที่หายหายโลกที่ไปพูดไปพี่หลายก็มีเฝ้าหลังจากนั้นพระเวสสันดรจะนำปัญหาการในภาษานี้แก่พระจากภาษาบาลีเรื่องทางพระ ว่าเขาถึงพวกนี้ และครับที่มาหาพ่อจะลองออกไปหาพระบุตรพ่อเรื่องความพยาบาปเปของ ของกษัตริย์กัตติยราชจึงพากันเดินถอยหลังลงไปอยู่ในลาโบกรณี ว่าพระวิดาบานของท่านดีก็ว่าหลวงพ่อเลย จากนั้นพระเวสสันดรได้เที่ยวมาผูกสองพี่น้องสร้างราชชีวิตกันมาเป็นบ้านทำไว้หัวทางเรื่องหมูปลาล่องหลอดปลาไหลหมูปลาไทยหลอดหลอดปลาเต ส่วนเจ้าของกับผมไปผูกที่ว่างเกี่ยวกับผูกสองพี่น้องกับเป็นดิน ในขณะนั้นเทวดาก็ไปไปที่พระเวสสันดรและพระนางมัทรีมาประคบประหงมแผลด้วยความดี และนางผลจากรากไม้น้ำของตัวนี้ก็หาไปในแล้วก็ในของเทวดาเลยก็เป็นว่า
ที่เท้าที่อะไรก็ได้ ที่เท้าจะได้เดินจะได้เดินไม่เหนื่อยที่เท้าจะได้เดิน ไกลๆ เออ
สจสูงอยู่แล้วปิดตรงหัวใจเลยครับ
หลวงพ่อพระแหลม หลวงพ่อโตวัดบางพีหลวงพ่อทองเขาตะเกา พ่อทอง เขาตะเกา พ่อโตวัด บางพีใหญ่ เงาเงา
มือพระไม่สมดังเกตวางมโนมาปาตนาอธิษฐานทานแล้วให้ถึงแก้วว่าของทาง จำว่าสาธุเด้อ ด้วยข้าท่านตัวสร้างให้เป็นวางบารมีแปลงวิธีทางเที่ยวเที่ยวไปดอกคงฟางจากที่มาได้ทำกาเป็นจอมสดาอินฟ้าพ้น ลิงลำยมมาโลกจันตังเป็นสกีเทือนี่ดีลวนว่าดังทอง ขอให้พวกพี่น้องผู้ที่ว่าทุกที่นี้นำมาสวนละบอกคนสูงทางนั่งสตาว่า ยมนาว่าลาพานในแก่สงสารมันทำเจตนาคนใน
สามตาและก็ตัวบีม หาว่าพระทั้งแปดคนไปลักขโมยมาพระทั้งแปดคนเลยบอกว่าไม่ได้ลักไม่ได้ขโมยจากนั้นชาวเมืองสีพีก็ทำให้พระทั้งแปดคนขี่หลังช้างนาคีมาเป็นเวลาหลายวันหลายคืน แล้วได้นำช้างปัจจยานาคนาคีไปถวายแก่พญากะเลิงส่วนคนว่านก็ตกถูกต้องตามผู้รู้หลังสู่กลางวันนี้จะได้กล่าวชาวสีพีเกิดมีเหตุเพราะประเวททานช้างไม่อาไข จึงชวนกันเข้าสู่กลางสนใจถามว่าผู้วันใดอุกบาทมีกราบมีอะไรใจมีหัว พระนาคีไม่แจ้งเหตุจนทั้งมวลเห็นสมควรหาทาง พระราชบิดาคุณนาคเรียนไป คนต่อไปทำหน้าที่เป็น
ขึ้นมา
เอาอันนั้นเราใจใจมันอยากมาจ้า
มาต้องต้องต้องสองชั่วโมงเปิด
พัฒนาในวันนั้น พระไทยใจกังขาจึงทูลว่าพระบิดาเจ้าข้าเอ๋ยคำไม่เคยช่างพูดได้เรื่องอันใดที่พระองค์จะเป็นจร จากนครไปยังไทยแต่ไหนแต่ไรพระองค์ไม่เคยถามไม่รู้สักทีท่านตะวันเอกจึงพูดว่าเหตุใด เหตุอันใดมีขอ
ตามช้างหาโตตามเขาเขียนเขียนยกเป็นเลขไปแจ้งเหตุแก่บิดาของพระบาทคุณ
อนิจจานาสังเวชสิโสเลสสร้างใจดำไปฟังคำของเจ้าเมืองนะ
อ๋อพระเจ้า อย่างเธอพระองค์ตาทองนา มาที่น้ำนี้แก้มที่ตายที่น้องตัว
นะ
ข้าเพลงกันผ่อนผันตัวเองมาว่าหน้าที่ของพระยามรมกุศลใจอีกหน้าที่หนึ่งยังมีเหลือใน พอทูลกระหม่อมราชาธิบดีศรีสุนใจได้สดับตรบมาเทพลำตาหลากไหล ประหนึ่งว่าจะยกโทษให้ผู้ใดนั้นไปตัดกับบิสาสะไปว่าที่เราเจ้าพ่อชาลีเมฆหามาใหญ่รู้จะไปกับผัวหรือรัก หรือว่าเจ้าเมืองรักที่ขับผัวเจ้าอยากดีก็ว่าโกรธ มาสิ
โอ้ยกระต้าห้างนั่นล่ะ
มันก็มันมีแนวดีนอกจากแนวดีแต่มาสิยังไม่อยากอยู่น้ำปูกับมาสิ
โอ้ยมันที่นี่ทางไหนเนาะของผู้เนี่ยห่าง
ผู้ใหญ่กิติพงศ์เบญโยนะครับผู้ใหญ่บ้านมะเขือเก่าหมู่ที่สอง วันนี้ครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวอำเภอสูงเนินนะครับได้ร่วมทำบุญ ที่วัดสว่างบุรพารามนะครับงานบุญประจำปี บุญพระเวทเทศมหาชาตินะครับ แล้วก็ขอเชิญชวนร่วมสักการะบูชานะครับหลวงพ่อคำแก้วน้อยนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของเรานะครับชาวอำเภอสูงเนินของเรา ครับขอเชิญชวนครับ
สวัสดีค่ะปลัดอำเภอสูงเนินค่ะตำบลมะเขือเก่าโดยกำเนิดนะคะ วันนี้เป็นวันเทศบุญมหาชาติงานประจำปีของ วัดมะเขือเก่านะคะ ก็เชิญชวนทุกท่านนะคะว่างๆก็มาเที่ยวนะไม่จำเป็นต้องเป็นเทศกาลก็ได้ค่ะที่นี่เงียบสงบค่ะต้นไม้เยอะนะคะ แก้วน้อยเนี่ยค่ะศักดิ์สิทธิ์มากเลยค่ะใครขอพรสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นนะคะเชิญชวนค่ะ
ครับผม
ที่ให้พี่น้องได้ฟังเสียงม่วนๆในภาษาอีสานเนาะนะครับ ตอนนี้เทศวันอาทิตย์เท่า
หลวงพ่อคำแก้วน้อยนะครับ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดสว่างบูรพารามนะครับ เป็นที่เคารพนับถือของพุทธศาสนิกชนชาวพุทธนะครับ มีโอกาสมาวัดสว่างบูรพารามนะครับ ก็มากราบขอพรนะครับ ซึ่งเป็น พุทธรูปเก่าแก่นะครับ ซึ่งชาว อำเภอสูงเนินชาวบ้านมะเกลือเก่านะครับ ให้ความเคารพนับถือนะครับ หลวงพ่อคำแก้วน้อยวัด สว่างบูรพารามตำบลมะเกลือเก่า อำเภอสูงเนินจังหวัด นครราชสีมา สูงเนินบ้านฉันครับวันนี้มาเก็บบรรยากาศงานเทศมหาชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ที่วัดสว่างบูรพาราม กุดผงนะครับตำบลมะเกลือเก่าอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา พุทธิกชนชาวพุทธนะครับ กราบไหว้ขอพรนะครับ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับเก่าแก่ของ บ้านมะเกลือเก่านะครับ วัดสว่างบูรพารามแห่งนี้นะครับ ไม่ขาดสายแล้วนะครับ ผู้ใหญ่กิติพงศ์นะครับ
กราบสวัสดี
พินโยครับ
พ่อแม่พี่น้อง
หลวงพ่อคำแก้วน้อยนี่เอาเดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนหลวงพ่อคำแก้วน้อยนี่มีความสำคัญหรือความเชื่อของเรายังไงบ้างครับ
เป็นพระคู่หมู่บ้านครับกะคู่ตำบลมะเกลือเก่า แล้วก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านมะเกลือเก่าของเราเคารพบูชามา ตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วครับ ตั้งแต่
เราเกิดมาเห็นเลยใช่ไหม
ครับความเป็นมายาวนาน
พอทราบ ประวัติคร่าวๆบ้างไหม
ประวัติคร่าวๆก็จะเป็น พระที่หลวงปู่หลายๆรูปนะครับ ท่านได้นิมิตนิมิตถึง นิมิตถึงว่าต้องได้สร้างบูรณะขึ้นมาให้ชาวบ้านได้กราบ บูชานะครับ เพื่อเป็นการ ทำนุบำรุงพุทธศาสนาของชาวบ้านมะเกลือเก่าของเรา แล้วก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คู่บ้านคู่เมืองของบ้านมะเกลือเก่ามาช้านานนะครับ ท่านพระครูสิริภัทรประยุทธ์ก็ได้สร้าง รุ่นที่หนึ่งขึ้นนะครับ เมื่อ ช่วงในการฉลองศาลาปฏิบัติธรรมหลังใหม่นะครับ สี่ร้อย สี่สิบสี่ ปีนะครับ ก็เป็นรุ่นแรกนะครับ ได้สร้างมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก็อยาก จะมีรุ่นที่สองต่ออยู่นะครับ ตอนนี้ก็หารือกับท่านพระครูอยู่ครับ ว่าอยากจะให้ท่านสร้างรุ่นที่สองขึ้นมา ให้ชาวบ้านได้นำไปสักการะบูชานะครับ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวอำเภอสูงเนินของเรานะครับ ใฝ่หาอยู่
ครับ
เป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันนะครับ
ก็อยากให้ผู้ใหญ่เชิญชวนคนมาร่วมงานเทศน์มหาชาติจนถึงสี่โมงเย็นเนาะอ่าเชิญเลยครับ
ครับครับในช่วงวันนี้นะครับ เทศบุญมหาชาติ พี่น้องชาวอำเภอสูงเนินนะครับ อุบาสกอุบาสิกา ชาวบ้านมะเกลือเก่านะครับ พี่น้องตำบลใกล้เคียงนะครับ ก็ขอเชิญชวน มาร่วมกันนะครับทำบุญในงานบุญพระเวทเทศมหาชาติที่วัดสว่างบูรพารามของเรานะครับ วันนี้ก็จะเริ่มนะครับพิธีนะครับ เทศมหาชาติก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าโมงนะครับ ประมาณเกือบจะห้าโมงนะครับ ก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องจนถึงเย็นนะครับสี่โมงเย็นวันนี้นะครับ ขอเชิญชวนพี่น้องชาวอำเภอสูงเนินทุกท่านครับ ขอเชิญชวนครับ
ปลัดสมพิษนะครับ
เอาอีกแล้ว
พรหมประสิทธิ์เราคนบ้านมะเกลือไหมครับ
คนบ้านมะเกลือเก่าค่ะ
แล้วก็นับถือหลวงปู่หลวงพ่อแก้วคำแก้วน้อย
พอคำแก้วนี่มาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะมาตั้งแต่อนุบาล
มาแต่อนุบาลเลย
เออมามาวัดกุดผงเนี่ยตั้งแต่อนุบาลจนป หกจบโรงเรียนมะเกลือเก่าแล้วก็ จนปัจจุบันก็ยังมาไหว้ท่านอยู่ท่านศักดิ์สิทธิ์จริงค่ะ
ครับ ครับผม
เชิญชวนนะคะถ้าใครเห็น YouTube นี้แล้ว
ครับ ปลัดสมพิษพลประสิทธิ์นะครับปลัดหัวหน้าฝ่ายทะเบียนณอำเภอสูงเนินครับ
ปัจเย ปัปพาเทสิงอา เทระเอวเมเวสันตารันตามาติจาตาเพรัตนา
งานเทศมหาชาติวัดสว่างบูรพารามตำบลมะเกลือเก่าอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา
สมาคตาตวัง โย เตอิสโวราชามัชฌังระเทนาโนอาอุโภเต
วันที่ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ภาคติยคาถานิตา
ทอดพระป่าสามัคคีกองละ สองร้อยหกสิบเก้า
สังประดับ
บาทสมทบทุน
กันประดับด้วยสามสิบเอ็ดพระคาถา
ซ่อมหลังคาอุโบสถวัดสว่างบูรพารามพระเดชพระคุณท่านพระครู สิริพัฒน์พระประยุทธ์รองเจ้าคณะอำเภอสูงเนินเจ้าวัดวัดสว่างบูรพารามพาพุทธนิกชนชาวพุทธอุปสมบทกานะครับจัดงานประเพณีสืบสาน งานเทศมหาชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
มาสหอัตถิอัตสาสทาปฏิเสนาสันนาหายตุนางเมธมาจมัง อาเมวตุพัมมนาจปุโรหิตาตโตสันเทสหัสสามิโยติโวจา โยทันตนาคีปมายตุนาสันทานานาวันเทหิรังกตานิระวันธนา นิเก ติกานิเกวิวาติกาอัญเยตานิปมายาตุนาสันทานานาวันเทหิรังกตาหิมาวายะถาคันธาโรปัสสโตคัฏฐมาตโนนานารุเกหิสสันโนนามหาภูตามาระโย ทเทเสจาทิเตเหติสาภาเต ภาวะเตติปมายันโตนาคสหสามิ โยชยันตัว จัตุตานิเพ ทีปมายันตุนาสันทานิเพคันเทเพทาติกาสโตอาสสาภา สามิโย
ชยันตัวจตุนาสาอาจาริเยวาชาติยาสิงหเวส อาสปิเท อรัญญกาตโตราชาสหสามิโยชยันโตจตุ โตสันนาภาปะเทโต ราภเท ตันตามะกังปิติตันติยาสมะเกอิติหิสัพเพเสตัง อาทิขีราคาสุปิธาภุราสังเหปฏิทินาสุเยนะมาเกเอหิเตหารากิลาจตุ ตาปานา ตาลานิโยปาริสลาอุภาราทุนิโยมันติกาโสภนานิยานาปเทวะโนอาจาริยา นาหิงสิงโสเมหิโคโตอาจายาธา ระพังวโชรัชชาเทเตอุญยุตา เทเววาสิเนวาสมามหาเทราเสวะเตภาวิสุธัมคันตวาทีธรรมทานัง อาโหติมหาราชคาถานิธิกา โรราชาโอโรหิหิตวานาปปตา เนติหาหาหาหิวาปริตวานาตถาโลปา เนระหิตวาราชเวสตโตเวทัสโนราชา วราหะเอสัพพังวตัง จาติตวานาปัจเย ปัปพาเทสิงอา
คณะ สวัสดีครับคณะวัด นาใหญ่นะครับ
นะครับเอาเอาบุญเอาท่านร่วมกันครับ บ่ว่าที่เป็นสายพระพระบ่ว่าที่เป็นสายฆราวาส
นาเมยิเมนาพุทธกังโส อิอิโสตังพุทธปิติอิตโจพระพุทธเจ้าขอมาเป็นหนัง มังสังพระธรรมเจ้าขอมาเป็นเนื้ออัฐิพระสังฆเจ้าขอเป็นกระดูกตีเพชรบงบงอิสวหะสอุสวอิพุทธปิติอินะมะโอมินะมะทะพะนะโมพุท
จะไปมาถวายเพื่อน
โอ้อันนี้ยัง เออ บ่รู้มันดอกเด้อ เออแต่ที่แน่ญาติพี่น้องจากบ้านเขาหินกิ้งมันวะ เฮ้ย
ลูกศิษย์ลูกหาพระครูดวงบุญญเขตนะครับ จากวัดนาใหญ่ ตำบลนากลางอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็มาร่วมทำบุญกับ พระครูสิริพัฒน์ประยุทธ์นะครับ
อันจัดชุดสังฆทานให้กับ
ตอนนี้ก็ สิบนาฬิกา สามสิบเจ็ดนาทีนะครับท่านให้พระพุทธเจ้าฟังเทศน์ก่อนจากนั้นพี่น้องก็จะได้ฟังเทศน์เสียง
อิมานิ
นะครับให้พี่น้องเอาตอนนี้พี่น้องเปิดให้พี่น้องได้ถวายสังฆทาน
มายังพันเต ปังสกุระ
ครับเป็น
จีวรานิ
ผ้าป่าสังฆทาน
ภิกขุสังคัสสะ
นะครับบูชา
โอโนชยามะ
ธูปเทียนทองนะครับ
สาธุโนพันเต
ปฏิทองมาโป้งคำเจ้าหน่อยปีละทีนะ
ภิกขุสังโฆ
นะครับเด้อถึงว่าเฮาเอาเป็นงานประจำปี
อิมานิ ปังสกุระ จีวรานิ
มีเทศมหาชาติ
ปฏิการหาตุ
อยู่ นะครับก็
อัมหากันเจวะ
มหรสพก็มี ให้พี่น้องนะครับบุญทำกุศลเป็นเจ้าภาพ
มาตาปิตุ ทาทีนันจะ
สมทบ ทุนบูรณะ
ยากตานัง
ปฏิสังขรณ์พระอุโบสถ
การกตานัง
นะครับของวัดสว่างบุรพารามของเขาเพราะว่าหลังคาบ้านหัวอยู่ชั้นที่สองบอกนะครับท่าน
ทีคารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
พี่น้องจะสมทบเป็นเจ้าภาพ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
บูรณะ
ขอน้อมถวาย
นะครับปฏิสังขรณ์
ผ้าบังสกุล
หลังคา
กับทั้งบริวาร
พระโบสถจะขอกราบเรียนเชิญพี่น้องเป็นเจ้าภาพ
ทั้งหลายเหล่านี้
ปีนี้ตั้งพระฟ้าไว้กองละ
แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์
สองร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับฉะนั้นก็มีประชาสัมพันธ์จากพี่น้อง
จงรับ เพื่อ
ครับ
บอกบุญ
ประโยชน์
ผมฟังกัน
พี่น้องตามกำลังศรัทธาพี่น้อง
เพื่อความสุข
เดี๋ยวก็ไปแล้วผม
ครับ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
พี่น้องจะ อาจจะถวายสังฆทานผ้าป่า
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
นะครับอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
มีมารดาบิดาเป็นต้น
ให้กับญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วจาก
ท่านทั้งหลาย ที่ท่านได้ทุกข์
จะเรียนเชิญ หมวดตะลงกับประชาสัมพันธ์ไปเครื่องนอกอยู่
ขอให้พ้นจากทุกข์
นะครับตอนนี้
ท่านทั้งหลาย ที่ท่านมีสุขแล้ว
รอพระคุณเจ้าฉันพระทหารเทศ
ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิด สาธุธรรมะถวายผม
ตอนนี้กำลังอ่านเช่น วันหนึ่งเสียงระฆังบอก เวลาสาธุการนะครับให้กับพระพุทธเจ้าที่จะมาฉันพระทหารเทศขอกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูปนะครับด้วยความเคารพอย่างสูง นะครับ ฉันพระทหารเทศ ที่ลานถ้ำนะครับ ลานถ้ำครับขอกราบอาราธนานิมนต์ครับจากนั้นจะ พระคุณเจ้าฉันเสร็จนะครับละคร ให้พี่น้องได้กินข้าว กินข้าวเที่ยง แล้วก็ที่ได้ฟังเทศน์ม่วนๆนะครับมือนี้นะครับจะนำ คณะของอาจารย์บุญเชิญ บวกกับ พระคุณเจ้าวัดสว่างลูกหนึ่ง วัดน้อยกุดผงอีกลูกหนึ่งครับ นี่เป็นทั้งหมดของกษัตริย์สามธรรมะนี่นะครับพี่น้องจะได้ฟังเทศน์เสียงนะครับฉะนั้นก็จึง บอกพี่น้อง
โรงครัว โรง โรงครัวบ้านเรานะครับ เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมส้มตำ ส้มตำบ้านไหนเนี่ย ส้มตำบ้านไหนครับเนี่ย
หมู่สิบแปดค่ะ
หมู่สิบแปดมะเกลือเก่าครับ สูงเนินบ้านฉันครับเก็บบรรยากาศงานบุญที่วัดสว่างบูรพารามนะครับ โรงทานผู้ใหญ่ต้อยนะครับ อันนี้โรงทาน คุณแม่จากบ้านเหล่านะครับ มีอะไรบ้างวันนี้มีน้ำด้วยน้ำดื่มด้วย มานะครับวัดสว่างบูรพารามบุญใหญ่นะครับวันนี้นะครับ อันนี้กล้ามเป็นมัดนะครับยังไม่ได้ผัดใช่ไหม <laughs> อันนี้ยังไม่ได้ผัดครับเนี่ย
ยังไม่ได้ผัดค่ะ
อันนี้อะไรนะ ยังเป็นคุณครูอยู่หรือเปล่าตอนนี้
ครูค่ะอยู่
อ๋อย้ายมาด่านแล้วใช่ไหม อ่ะดูบรรยากาศโรงทานนะครับ มาเด้อมาลงทานกัน น้ำคุณต่อยมาด้วย เดี๋ยวเรามาเยี่ยมโรงทานกัน คุณครูต่อยวันนี้ทำอะไรมาจ๊ะ ทำน้ำมาใช่ไหม อันนี้โรงทานจากไหนเอ่ย โรงทานจากไหนครับเนี่ย บ้านไหนเอ่ย มาเกลือเก่าสูงเนินบ้านฉันครับสูงเนินบ้านฉัน ดูบรรยากาศโรงทาน อันนี้โรงทานมาจากไหนจ๊ะ สูงเนินบ้านฉันครับโรงทานมาจากไหนเอ่ย
มะเกลือเก่าบ้านฉันค่ะ
<laughs> ดูบรรยากาศนะครับงานบุญที่วัดมะเกลือเก่าวัดสว่างบูรพารามของเรานะครับพระเดชพระคุณท่านพระครูสิริพัฒน์ประยุทธ์นะครับ พุทธเอกชนนะครับก็หลั่งไหลมาเยอะเลย